อะไรเนี่ยพี่วุฒิเล่นอะไรเนี่ย โอ้โห ไม่เล่นอะไรเนี่ย เล่นไม่ดีเลย โอ้ blocking ไปแล้วไม่ฟัง โอ้โห ขอโทษนะครับ